สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลงแรงกันนะครับ ก็ทีมที่ใช้วันนี้ก็เป็น Full Icon นะครับ ก็เจอแรง1,200นะ 4,602 ก็ถือว่า มีเอ็มบัปเป้ก็น่ากลัวทุก ทีมแหละครับ ก็มาลองดูกันนะครับ ก็ แรง1,200ตอนนี้ก็ อยู่ประมาณแรง1,520 กว่านะครับ ก็เพิ่งแพ้มาเมื่อกี้เลยนะ ก็ มาครับก็มาลองดูกัน ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึง 1,800 Subscribe แล้วก็รบกวนเพื่อนๆทุกคนกดซับกันให้ด้วยนะครับ มาลุยกันเถอะ ก็กำลังปั่นขึ้น 1,600 นะครับ ช่วงนี้ก็ ขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยได้ ยังไม่ถึง 1,570 สักทีเลยนะ ก็ตอนนี้พยายามให้ ถึงให้ได้ก่อนนะ super save ไป 3 นาทีก็ เอาละ เบคแฮมดักได้ครับลูกนี้สวย โอ้ยไม่ ดักอาโนไม่ทัน เมสซี่ครับตอนนี้ โอเคคัมเบลตัดได้ คาร์ลอส จะม้วน มาราโดน่า ลูกากู ถึงไหมคาร์ลอสโอเค เบคแฮมครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมลงคลิปไว้ตอนนี้เลยนะครับ ก็อาจจะดึกหน่อยก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยครับ เดี๋ยวก็ คลิปเต็มเดี๋ยวก็ลงใน YouTube ให้ได้รับชมกันนะครับ ก็รอกันหน่อยนะ พรุ่งนี้เดี๋ยว ลงสักช่วง 9 โมงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ โอ้ยพี่ลูกากู อย่าพึ่ง นี่แหละน่าจะหาย นั่นไง ไปเลี้ยงติดเฉยเลย โดนนำอีกแล้ว เต็มที่เลย ประเดิมลูกแรกก็โดนซะแล้ว ไม่ได้ลงแรงนานด้วยนะครับช่วงนี้ อิเนสตาตัดได้ แรดฟอร์ด โหบังครับ พลิกแล้วหาย พลิกเป็นหายเลยนะเนี่ย โอเคเขาพวดมั่งละ เอาไม่ยิงจังหวะแรกแล้ว โอ้โห ไปพักอกเนมา น่าหงุดหงิดเลยนะแบบนี้ เป็นไรอะวันนี้ไม่ได้ลงแรงนานแล้ว โอเคครับ เนมา โอ้โห ดักลายล้ำหน้าสวย น่าจะให้ตัวไกลเมื่อกี้ น่าหงุดหงิดเลยนะเมื่อกี้เนมาก็ โอเคตัดได้ใบเมสซี่วิ่ง ไม่น่าล้ำนะลูกอ้าวใบแดงดิครับแบบนี้ แดงหรือเปล่าอาจารย์ ต้องแดงดินะ ต้องแดงดิเสียประตูด้วยไหมมาลุ้นกันได้อยู่สวย โอเค เอาว่ะ ถือว่าคุ้มครับ โดนใบแดงด้วยแล้วก็ได้ประตูคืนมา10คนก็น่าจะสนุกแหละ นะครับตอนนี้ 1-1 ละฟรีคิก มาราโดน่า ลูกากู โอเค เมื่อกี้ <laughs> อย่างน้อยวิ่งเข้าไปชนเลย ครับสวย ไม่สวยสิ โอ้โหทะลุช่องมาสวยจัด โอลิเวอร์คานตัดได้สวยครับ บอลไม่ค่อยไปถึงแนวหน้าเลยนะกองกลางต้องตัดบอลให้ได้ โอเคแรดฟอร์ดทันไหมแลมพาร์ดออกตัวดีกว่านะเขาคืนเลย โอลิเวอร์คานครับตอนนี้ รอเลี้ยงจี้มาไกลๆก่อนดีกว่า เผื่อตัดไกลแล้ว อ้าวขอสักลูกหนึ่งได้ไหม ปั่นโค้งๆเข้าไปโอเค เว็บแรกนี่อยากยิงไกลมากเลยนะเมื่อกี้กับแบบ เวลาตัดได้ส่งให้อีกสัก สเต็ปหนึ่งแล้วค่อยโป้งไกลแต่ไม่น่าจะเข้านะเมื่อกี้ ก็เลยเอาเป็น ปั่นโค้งๆง่ายๆดีกว่านะครับ ดินโยตัดได้ไหม โอเคครับครึ่งแรกก็ออกนำ 2-1 นะครับก็โดนนำก่อนนะจังหวะแรกก็ถือว่า โอเคอยู่ฝั่งเขาก็โดนใบแดงไป1คนนะครับก็เมสซี่สังหารฟรีคิกไป จะว่าไปเปลี่ยนเป็นกาก้าดีกว่า จากการเล่นแรงค์มาตลอดนะครับโรนัลดินโญ่ชอบให้ มาเล่นครึ่งแรกนะแล้วเวลาเกม ตื้อๆตันๆชอบเอากาก้าลงมาแล้วพลิกสถานการณ์ได้บ่อยมากเลยนะครับก็ ใครที่มีกาก้าก็ลองไปเล่นดูได้นะ สำหรับผมถือว่า ไม่ทันขาดคำเลย ถือว่ากาก้าสำหรับผมถือว่าโอเคเลยนะก็ไปลองดูกันได้นะ10คนตีเสมอว่าเหมือน เฮ้ยส่งยาวไป คนเราก็มากกว่า โอ้โหลูกากูอะไรกันเนี่ย ทำไมลูกากูจ่ายเป็นหลุดเลยอ่ะ โอเคกลางเขาโล่ง1คนกาก้าทำช่องสวยครับ เอ้าโอ้ยเกือบ มาราโดน่า โอเคดักทัน คืนก่อนครับมาโอลิเวอร์คาน เตะไกลมาที่คาร์ลอสสวย ออกมาที่เมสซี่ตอนนี้ เวียร่า เอ้าถอยมาก็ยังล้ำอยู่เหรอ โอ้โหห่างกันเป็น ดึงลายสวยนะเนี่ย รอดักตัวบนดีกว่า โอเคได้อยู่ โอเคครับเมสซี่ คาน super save ดักเขาได้แล้วนะแต่ยัง ก็ ขึงไปเรื่อยๆครับ ลูกนี้สวยอยู่ เฉียวกันหมดเลย ถึงเวลานั้นลุมแล้วใช่ไหม โอ้โหจะหยุดไม่ทัน ค่อยเป็น ลูกากูทำไมทำช่องดีจัดเลยอะ มาครับกาก้า โอเคน่าจะได้อยู่ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ โอเคครับสวย ดีนะที่เขาไม่ดึง ออกมาไกลกว่านี้นะไม่งั้นก็มีเสียววูบอยู่เลยนะ มันถึงเวลานั้นลุมและดูแรดฟอร์ด การหาช่องอะไรพวกนี้ยังถือว่า เอานันลุมมาเป็น super sub ดีกว่า ถือว่า10คนเขาเล่นกันได้สูสีเลยนะนี่ไง แทงเป็นหลุดแทงเป็นหลุดอะลูกากูวันเนี้ย โอเคดึงมาเรื่อยๆ ลองดูเลยนะลงมายิงครับ super sub ที่แท้ true อย่ากดออกนะโอเค ปิดลูกากูยังไงดีเนี่ยดูดิ โอเคครับดักได้กาก้า แลมพาร์ด ให้ไหมจ่ายไหม โอเคคาร์ลอสดักสวย ตรงนี้ไปก่อนใจเย็น เขาเข้าพวดแล้วนะน่าจะ ชิงวันทูอะไรได้ง่ายหน่อยตัวไกลสวยโล่งจัดครับ โล่งจัดครับแบบนี้ โอเค สองจิตสองใจจะจ่ายหรือจะส่งดีนะครับ ก็เลือกยิงไป ถือว่า น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับสำหรับนัดนี้ เมสซี่ตัดได้ไหลยาวๆแล้ว ล้ำหรือเปล่า เฮ้ย ดักได้หนึ่ง โอ้โห กาก้าจะวิ่งแซงผมจะให้ตัวบนนะ อ้าว โอเค ตัดได้ครับ สวย ไหนลองยิงไกลดูหน่อยสิ เล่นแล้วครับตอนนี้ท้ายเกมแล้ว ชิลแล้วนะครับ ก็มาเริ่มชิลตอนประมาณนาที 70 กว่านะ ก็ยิงได้ก็ไหลเลย เฮ้ย ยืนนิ่งแบบนี้ หมายความว่าอย่างไร อ้าว ก็หม่งอยู่นี่ นี่ลูกากูดูทำช่องดิ ต้องไปลองเล่นมั่งละ ลูกากูมัน อะไรกันครับเนี่ย ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ 5 ประตูต่อ 2 ก็ชนะไปได้นะ มาเดือดกันเอาครึ่งหลังก็ 10 คนฝั่งเขาก็สูสีเลยนะ ครึ่งแรกก็ ถือว่าก็เอาเรื่อง เมสซี่ได้ Man of the Match ด้วย เนี่ยฝั่งเขาไม่แปลกใจนะ ลูกากูฟอร์มดีจัดเลยยิง 2 ประตู มาดูกันแรงขึ้นเท่าไหร่กันนะครับ ก็ชนะแรง 1,200 นะครับ ขึ้นมา 5 ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็สมส่วนอยู่ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกันให้ด้วยนะครับ ก็อีกนิดเดียวนะ จะถึง 1,800 Subscribe ก็รบกวนเพื่อนๆทุกคนกดซับกันให้ด้วยนะ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ